สวัสดีค่ะกลับมาพบกันนุกนะคะกับช่อง ฟอร์ดโปรดี by นุกค่ะ วันนี้นุกพามาชมรถนะคะ ที่เป็นรุ่น WILDTRAK กันนั่นเองค่ะ เป็นระบบขับเคลื่อน4x4 นะคะ ก็คือขับเคลื่อน4ล้อนั่นเอง ในส่วนของตัวเครื่องยนต์เนี่ยของเขาจะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรค่ะ เป็นเครื่อง bi-turbo นะคะ มาอยู่ที่ 210 ม้าค่ะ และ 500 นิวตันเมตรนั่นเองค่ะ วันนี้ที่พามาชมนะคะ ต้องบอกว่าเป็นรถสต็อกพิเศษค่ะ เพราะว่าของรุ่นนี้เนี่ยของเรามีส่วนลดจุใจกันเลยนั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรู้นะคะ ว่าส่วนลดเขามีอะไรบ้างค่ะ มารู้จักกับพี่เขากันก่อนเลยดีกว่าค่ะ เริ่มดูกันเลยนะคะ ว่าคันนี้เขาตกแต่งอะไรกันบ้างค่ะ ด้านหน้าเลยค่ะ ในส่วนของตัวชุดกระจังหน้านะคะ อันนี้เราใช้กระจังหน้าเดิมนะคะ แต่ครอบค่ะ ในเรื่องของตัวที่เป็นคาดกลางคำว่า Ford แบบนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งไม่ได้เปลี่ยนตัวชุดกระจังหน้าแต่อย่างใดนะคะ ด้านในค่ะ ยังคงความเป็นตะแกรงรังผึ้งอยู่เพราะว่าเป็นกระจังหน้าเดิมจากของโรงงานนั่นเองค่ะ ส่วนสีเนี่ยก็ใช้เป็นสีเทากาไฟนะคะ เป็นแบบเงาๆเข้ามานะคะ ด้านล่างค่ะ เสริมในเรื่องของตัวชุดสเกิร์ตที่เป็นของชุด Y นั่นเองค่ะ ด้วยตัวชุดนี้เนี่ยเวลาที่เราติดตั้งเนี่ยก็คือจะเป็นครอบทับงานชุดเดิมไป ไม่ได้แกะชิ้นงานออกนั่นเองค่ะ ฉะนั้นในการติดตั้งค่ะ ค่อนข้างที่จะเรียบติดไปกับตัวรถนะคะ การยึดหรือติดตั้งเนี่ยอันนี้ก็คือเราจะมีในเรื่องของตำแหน่งยึดที่เป็นตัวน็อตค่ะ ก็คือใช้เป็นน็อตเนี่ยที่ยึดกับตัวชุดกันชนหน้ากันเดิมนั่นเองค่ะ แล้วก็ตรงนี้เก็บขอบยางนะคะ เข้ามาให้ค่ะ ไม่ได้ใช้เป็นงานซิลิโคนค่ะ ของรุ่นนี้ที่นุกบอกไปค่ะ ก็คือเป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อได้เองฉะนั้นคือเป็นตัวท็อปนะคะ อันนี้เขาก็จะมีกล้องด้านหน้ามาให้เรียบร้อยค่ะ ในส่วนของตัวกล้องจะคล้อยลงมาด้านล่างนิดนึงตรงนี้นะคะ แต่ว่าตัวกระจังหน้าที่เราติดตรงนี้จะไม่ได้บังนะคะ ราคาค่าตัวของพี่เขาเลยค่ะอยู่ที่ 1,329,000 บาทค่ะ ซึ่งคันนี้มีติดในเรื่องของตัวกันแคร้งมาให้อยู่แล้วนะคะ แต่เรากันแคร้งเราให้ฟรีค่ะ ไม่เพิ่มราคา แต่ส่วนที่เพิ่มค่ะ ก็คือจะเป็นในเรื่องของตัวสีนั่นเองค่ะ คันนี้จะเป็นสีเหลืองสำหรับรถรุ่นนี้ค่ะ ที่กันแคร้งเราติดให้เลยเนี่ยเป็นกันแคร้งที่มาจากโรงงานนะคะ แต่พอเป็นรถสต็อกพิเศษค่ะ เราก็คือจะให้เป็นราคาเดิมพร้อมกับกันแคร้งที่มาแล้วนั่นเองค่ะ ขยับมาดูต่อค่ะ ไฟด้านล่างนี้คือตัดหมอกเป็น LED เข้ามาให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็มีตัวเตือนกันชนด้านหน้านะคะ พร้อมกับมีเรดาร์ค่ะ ที่ตรวจจับคนเดินถนนอยู่ทางด้านในกันนั่นเองค่ะเท่านั้นไม่พอค่ะสำหรับรถรุ่นนี้ค่ะ ตัวไฟที่เราใช้เนี่ยเราใช้เป็นไฟ Matrix LED เข้ามานั่นเอง ฉะนั้นตัวไฟชุดนี้ค่ะ ข้อดีของเขาเลยนะคะ ก็คือลดในเรื่องของตัวแสงแยงตาค่ะ แล้วก็ 2 ค่ะ ช่วยในเรื่องของตัวปรับองศากันเองของตัวไฟนะคะ มาพร้อมกับ Daytime Running Light รูป C clamp แบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นระบบเปิดปิดไฟหน้าออโต้ให้เรียบร้อยนะคะ พอรถที่มีออปชันแบบนี้ค่ะ เราจะมีระบบเปิดไฟสูงอัจฉริยะเข้ามาให้ด้วยนั่นเองค่ะ ช่วยมาให้เรียบร้อยในรุ่นนี้ค่ะ ด้านข้างค่ะ ตัวคิ้วล้อก็คือติดเสริมนะคะ มาพร้อมกันกับชุดที่เป็นกันชนหน้ากันนั่นเองค่ะ อันนี้จะเป็นขนาด 6 นิ้วแบบเรียบนะคะ ของตัวชุด Y ค่ะ แบบไม่มีหมุดกันเข้ามาค่ะ ล้อใช้เป็นล้อเดิมไซส์ขนาดอยู่ที่ 18 นิ้วค่ะ คันนี้เลยค่ะ ตัวยางเนี่ยจะเป็นยาง HT เข้ามานะคะ แต่ว่าขนาดไซส์ของล้อจะอยู่ที่ 255/65 R18 กันนั่นเองค่ะ ลายก้านก็จะเป็นก้านสีเทากาไฟแบบนี้เข้ามาให้ค่ะ ช่วงล่างเป็นช่วงล่างเดิมไม่ได้ยกแต่อย่างใดนะคะ คันนี้คือเดิมๆทุกอย่างเลย เพียงแต่ว่าใส่ชุดแต่งเข้าไปกันนั่นเองค่ะ ตรงนี้จะมีกล้องมองข้างมาให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง กระจกเป็นปรับพับไฟฟ้านะคะ เท่านั้นไม่พอค่ะ ในส่วนของตัวกระจกค่ะ ก็จะมี blind spot เข้ามาให้เรียบร้อยซึ่งอยู่ทางด้านนี้นั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ เป็นเหมือนรูปตัวรถแบบนี้ค่ะ เวลาที่มีรถมาทางด้านข้างเนี่ย ในส่วนของตัวจุดบอดที่เราไม่เห็นด้านหลัง ก็จะขึ้นโชว์ค่ะ เป็นไฟสีส้มขึ้นมานั่นเองค่ะ ด้านบน rack หลังคาที่ติดตั้งเรียบร้อยจากโรงงานค่ะ อันนี้สามารถยึดมัดรัดของได้นะคะ โหนได้เลยตามสบายค่ะ ไม่มีหลุดแน่นอนค่ะ เพราะว่าตัว rack หลังคาเนี้ยจะมาจากโรงงานเวลาที่ใช้ติดตั้งค่ะ ก็คือจะเป็นตัวยึดนะคะคลิปด้านในกับตัวหลังคารถกันนั่นเองค่ะ ไม่ได้ใช้ 3M ติดนะคะ เหมือนงานตกแต่งของคันอื่นนะ roll bar ค่ะ มาให้เรียบร้อยเลยตามเอกลักษณ์ของ Wildtrak ค่ะ ก็คือแต่คันนี้เป็น roll bar 2ชั้นนั่นเอง ก็คือมียกจากชั้นเดิมนะคะ ใช้เป็นสีบรอนซ์เงินกับสีเทากาไฟเข้ามาค่ะ แข็งแรงนะคะ ทนทานวางพาดของได้ค่ะ แล้วก็ยึดรัดมัดของได้นั่นเองค่ะ ด้านหลังค่ะมีที่เหยียบให้เรียบร้อยเลย อันนี้คือของรุ่นที่เป็นโฉมนี้มีที่เหยียบมาเกือบทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนไฟค่ะ ก็จะใช้เป็นไฟท้าย LED กันนั่นเองค่ะ แล้วด้านนี้เห็นไหมคะ มันจะมีสัญลักษณ์อยู่ตรงนี้ อันนี้คือเตือนเวลาที่เราออกจากช่องจอดกันนั่นเองค่ะ เขาก็จะมีเตือนว่ามีรถมาด้านข้างซ้ายขวาไงหรือเปล่า โชว์ที่หน้าจอด้วยนะคะ สัญลักษณ์4x4 มาให้เรียบร้อยเลย แล้วก็กันชนท้ายติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วจากโรงงานค่ะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ให้เหมือนเดิมค่ะ โลโก้ด้านล่างก็มีกล้องมองหลังเข้ามาให้ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่ 3 มาอยู่ตำแหน่งนี้ มีที่ล็อกให้เรียบร้อยนะคะ ด้านในพื้นกระบะเป็นแบบนี้ของตัว Wildtrak ก็คือจะเรียบกว้างนะคะ แต่ว่าที่น่าสนใจคือจะเป็นไฮไลท์ทางด้านนู้นค่ะ ก็คือที่ชาร์จแบตกันนั่นเองค่ะ อันนี้จะมีที่ชาร์จแบตที่เป็น 12 โวลต์อยู่ทางด้านนี้นะคะ แล้วก็เป็น 230 โวลต์คือไฟบ้านอยู่ทางด้านนี้นั่นเองค่ะ มีตัวผ่อนแรงฝากระบะท้ายให้เรียบร้อยกัน เดี๋ยวเราลองไปดูด้านในกันนะคะ ว่าด้านในเขาเป็นยังไงสำหรับด้านในค่ะเดี๋ยวหนูให้ดูที่ตัวคอนโซลก่อนเลยนะคะ คอนโซลค่ะของเราจะใช้เป็นสีดำค่ะ แล้วก็บุหนังนั่นเองพร้อมตัดตะเข็บด้ายที่เป็นสีส้มเลยตามสัญลักษณ์ของสไตล์ Wildtrak นะคะพวงมาลัยค่ะหุ้มหนังให้เรียบร้อยแล้วก็ตัดตะเข็บด้ายสีส้มด้วยเช่นเดียวกันค่ะ อันนี้ใช้เป็น push start นะคะ ส่วนการปรับไฟอยู่ทางด้านนี้เลย อันนี้คือมีไฟหน้าออโต้ให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ไฟตัดหมอกเล่นด้านนี้ ส่วนทางนี้เพิ่มหรือลดแสงหน้าจอของเรือนไมล์กันนั่นเองค่ะ จอตรงกลางที่เราใช้ค่ะจะเป็นขนาด 12 นิ้วกันนั่นเองค่ะ เป็นจอขนาดใหญ่นะคะทรงสไตล์เป็นไงคะดุดันทีเดียวนะ เพราะว่าแต่งเป็นโทนสีดำทั้งหมดกันนั่นเองค่ะ ในส่วนของตัวเบาะค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันบ้างดีกว่า เบาะเราจะใช้เป็นเบาะหนังนะคะ ตรงนี้ค่ะ ทรงจะเป็นลักษณะเหมือน bucket seat นั่นเอง คือเก็บกระชับด้านข้างนะคะ แล้วก็ตัดด้วยตะเข็บด้ายสีส้มค่ะ เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้ามาให้ทั้งหมดกันนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ น่าใช้ทีเดียวค่ะ แต่ว่าพอเป็นขับ4เราพลาดไม่ได้เลยนะคะ ในเรื่องของตัวบิดปรับไฟฟ้านั่นเองค่ะ จะอยู่ทางด้านนี้สำหรับโหมดการใช้งานค่ะ บิดปรับไฟฟ้าเนี่ย อันนี้ก็คือเราเลือกได้เป็นขับ 2 ขับ 4 low 4 high ทุกอย่างเลือกได้หมดนะคะ แล้วก็เกียร์มาเป็น 10 speed ค่ะ พร้อมกับเบรกมือไฟฟ้า เท่านั้นไม่พอค่ะ ยังมีตัวปรับเล่นทางด้านนี้ด้วยนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวขับ 4 นะคะ ที่เราใช้ค่ะสำหรับพื้นถนนที่เป็นขรุขระหรือต้องลุยนะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์หน้ามีระบบป้องกันล้อลื่นไถลทุกอย่างมีมาให้หมดค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกเลยนะคะ ของรุ่นนี้ในเรื่องของการชาร์จแบตค่ะ เราจะมีเป็น wireless charger ให้นะคะ แล้วก็จะมีตัวที่ชาร์จตำแหน่งไฟเนี่ยเป็น USB และ Type C เข้ามาให้ค่ะ ในการชาร์จเราไม่ได้ชาร์จได้เพียงแค่ด้านหน้านะคะ ด้านหลังค่ะ ที่ชาร์จแบตค่ะที่เป็น USB Type C รวมถึงตัวเสียบแบบไฟบ้านที่เป็น 230 โวลต์เข้ามาให้ด้วยนั่นเองค่ะ ความปลอดภัยของคันนี้ไม่ต้องพูดถึงค่ะ นอกจากจะมีถุงลมนิรภัยให้ถึง 7 ใบค่ะ ระบบช่วงล่างนะคะ ยังมีระบบเบรกต่างๆ เข้ามาช่วยค่ะ รวมถึงเรดาร์ต่างๆ ของรถคันนี้นั่นเองค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจค่ะ รถที่เป็น Wildtrak คันนี้นะคะ ติดต่อสอบถามนุกได้นะคะ แต่โปรโมชั่นที่นุกบอกไปเมื่อสักครู่นะคะ คันนี้ค่ะ เราจะส่วนลดให้เต็มๆอยู่ที่ 150,000 บาทกันนั่นเองค่ะ สอบถามกันมาได้นะคะ ที่เบอร์ 063-653-164 หรือติดต่อ ID Line ก็ได้เดี๋ยวนุกขึ้นเบอร์ ID Line รวมถึง QR Code ไว้ให้ค่ะ ไม่ว่าจะอยู่พื้นที่ไหนนะคะ ในประเทศค่ะ นุกมีบริการจัดไฟแนนซ์และส่งมอบรถให้ถึงบ้าน ที่สำคัญการจองออนไลน์กับนุกปลอดภัย 100%เงินจองเงินดาวน์ทุกอย่างเราโอนเข้าบัญชีบริษัทค่ะ แต่ถ้าอยากดูนะคะว่านุกแต่งได้สวยดุแค่ไหนค่ะ รับชมนุกได้กับช่อง Ford โปรดี by นุกวันนี้ไปก่อนกับพี่คันนี้แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ